ลูกคาปิบาร่า 4 ตัวนะคะที่คลอดออกมาเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมก็คลอเคลียอยู่กับพ่อแม่ ก็เป็นภาพความน่ารักสร้างรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวที่มาชม ภายในสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ ลูกคาปิบาร่าทั้ง 4 ตัวนี้ก็เป็นสมาชิกใหม่ที่เพิ่มจากเดิมที่มีอยู่ 3 ตัวเป็น 7 ตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ทุกตัวเนี่ยสุขภาพแข็งแรง แต่ก็ยังไม่ทราบเพศค่ะ เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปล่อยให้แม่เลี้ยงแบบธรรมชาติไปก่อน แล้วก็ปล่อยออกสู่ส่วนแสดงค่ะ ด้านนายปิยะสิงห์นวลรักษาการหัวหน้างานสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสวนสัตว์นครราชสีมาบอกว่า ยังมีแม่คาปิบาร่าอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่และพร้อมที่จะคลอด ภายในกลางเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ซึ่งสวนสัตว์นครราชสีมาก็พยายามที่จะเพาะขยายพันธุ์ เพิ่มจำนวนหนูยักษ์คาปิบาร่าให้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคาปิบาร่านะคะเป็นสัตว์จำพวกหนูและก็สัตว์ฟันแทะขนาดใหญ่ที่สุดในโลก รูปร่างเนี่ยก็คล้ายๆกับหนูตะเภา มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ ลักษณะเด่นนะคะก็จะมีขนหยาบสีน้ำตาล ไม่มีหางแล้วก็มีเท้าเป็นพังผืดค่ะ ใช้ในการว่ายน้ำ โดยออกลูกเนี่ยจะออกลูกครั้งละ 2-8 ตัว ซึ่งสถานภาพของคาปิบาร่าขณะนี้จำนวนก็ลดลงอย่างมาก เพราะว่าถูกล่าโดยมนุษย์ค่ะ